สลามจ้าเราเองจ้าวันนี้นะคะเราก็มาในช่วงเมนูเด็กหออีกแล้วนะคะซึ่งเมนูที่เราจะทำวันนี้นะคะก็เป็นเมนูง่ายๆนะคะนั่นก็คือเมนูสาคูเปียกจำปาดะนั่นเองนะคะตอนนี้นะคะเราก็กำลังแกะลูกจำปาดะออกมานะคะมาดูกันว่ามันจะมีขั้นตอนการทำอย่างไรบ้างนะคะตอนนี้มาถึงขั้นตอนที่เราจะคว้านเมล็ดออกแล้วนะคะเอาเฉพาะเนื้อนะคะก็คือเมล็ดของจำปาดะเนี่ยค่ะเราสามารถนำไปต้มเป็นของกินเล่นได้นะคะเหมือนกับขนุนเลยเออขนุนกับจำปาดะถ้าเพื่อนๆไม่เคยไม่เคยกินจำปาดะก็อาจจะแบบเออมันต่างยังไงเนาะกับขนุนคือขนุนเนี่ยค่ะเนื้อของมันค่อนข้างแบบเอ่อกรอบแล้วก็กรอบกว่าอะไรแบบนี้เนื้อแข็งกว่านะคะส่วนจำปาดะเนี่ยค่ะอย่างที่เห็นเนื้อมันจะนิ่มๆแต่ว่ากลิ่นก็แรงพอๆกันนะคะก็คือเขานิยมนำไปประกอบอาหารคนละแบบกันเลยนะคะจำปาดะเนี่ยค่ะเขานำไปทอดกรอบอะไรแบบนี้ค่ะคุณส่วนขนุนเนี่ยค่ะเขาเอาไปทำแบบขนุนรวมมิตรอะไรพวกนี้นะคะอืมส่วนเมล็ดสามารถนำไปต้มได้ทั้งคู่กินของกินทำเป็นของกินเล่นได้นะคะในส่วนของเรานะคะจะไม่ต้มกินนะคะวันนี้เพราะว่าไม่กินอยู่แล้วอยู่คนเดียวมันกินไม่อร่อยหรอกค่ะคนถ้ากินกันหลายคนเออแย่งกินอะไรแบบนี้มันจะอร่อยมากสมัยเด็กๆก็คือแบบเออแบบของกินเล่นที่แบบโปรดปรานมากเลยแบบว่าได้แย่งกินอะไรแบบนี้แต่ตอนนี้อืมเด็กๆเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยกินกันแล้วมีของกินเยอะมากไม่เหมือนสมัยก่อนที่แบบของกินได้เยอะแบบนี้ค่ะคือของกินก็คือสมัยก่อนนะต้องตามหาตามธรรมชาติอะไรแบบนี้แหละค่ะคุณ หลังจากที่ควานเมล็ดอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปทำในส่วนของสาคูนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องล้างสาคูให้สะอาดก่อนนะคะ และหลังจากนั้นก็พักให้มันแห้งให้แห้งนะคะ แล้วเราก็จะ ต้มน้ำให้เดือดแล้วค่อยใส่สาคูลงไปนะคะ ต้องรอให้น้ำเดือดเท่านั้นนะคะ ถึงจะใส่สาคูลงไปนะคะ แล้วก็ต้มแล้วก็กวนไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าไม่งั้นมันจะติดกระทะนะคะ ก็คือ ต้มจนกว่ามันจะ ขาวใสนะคะคุณ ก็ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ กวนไปเรื่อยๆ ไม่งั้นมันจะติดกระทะนะคะ ตอนนี้นะคะ ตัวสาคูของเรานะคะ ก็เริ่มใสแล้วนะคะ เราก็เลยจะใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ คือถ้าชอบหวานแค่ไหนก็ใส่แค่นั้นเลยค่ะคุณ ตัวน้ำตาลทรายนะคะ จะยิ่งทำให้ตัวสาคูของเรานี่ใสเข้าไปอีกนะคะ คือแล้วก็อย่าลืมใส่เกลือด้วยนะคะ ไว้ให้มันตัดหวานนะคะ พอน้ำตาลทรายนะคะ เราก็ต้องกวนเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวมันก็จะติดกระทะอย่างที่บอกก่อนหน้านี้ค่ะ พอใส่น้ำตาลทรายมันละลายอะไรเรียบร้อยนะคะ เราก็จะใส่ตัวจำปาดะของเราลงไปนะคะ แล้วก็ กวนให้ทุกอย่างมันผสมให้เข้ากันดีนะคะ วันนี้นะคะ คือเราจะไม่ได้แยกน้ำกะทินะคะ คือเราจะใส่น้ำกะทิลงไปเลยนะคะ คือถ้าใครชอบน้ำกะทิแยกก็คือทำแยกได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำให้แบบ เดี๋ยวสาคูก็ดูดซึมตัวกะทิก็จะทำให้มีน้ำเนาะ แต่ในส่วนตัวของเราชอบอะไรแบบแห้งๆ ก็เลย ใส่น้ำกะทิให้มันตัวสาคูดูดซึม น้ำกะทิไปเลยค่ะคุณแล้วแต่คนชอบนะ ถ้าชอบแบบน้ำๆก็คือแนะนำว่าเออทำน้ำกะทิแยก แต่ถ้าไม่ชอบแบบน้ำๆก็คือใส่กะทิไปโลด แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะ รอให้มันเย็นก็สามารถกินได้แล้วค่ะคุณ เอาน้ำแข็งโปะลงไป โอ้ย อร่อยเหาะไปเลยค่ะคุณ